เป็นคนขี้เกียจผิดไหมอ่ะ
ไม่ผิดนะ ถ้าไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองอะเพราะบางคนอะคือเขาก็ไม่ได้แบบอยากจะก้าวหน้า
อ่า
อยากอยู่กับที่
อ่า
มีแค่นี้ก็พอแล้ว
อยู่ตรงนี้เลยไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ขี้เกียจได้เลย
เอ้ยแต่พี่อะเป็นคนที่ขยัน เพราะว่าเราคิดว่าเราขยันอะเราได้พัฒนาตัวเองจะบอกว่าเมื่อก่อนก็ไม่ได้ขยันนะขี้เกียจเหมือนกัน
อืม
สุดท้ายแล้วตอนเด็กๆอะได้ที่โหลได้ที่โหลแล้วแม่จะเอาไปพูดกับใครล่ะ
อืม
อุ้ยลูกฉันได้ที่โหลฉันภูมิใจมากเลยจะรู้สึกยังไง
เออ
ฉันก็เลยจะต้องเรียนพิเศษ แม่ก็ส่งให้เรียนพิเศษ ขยันมากขึ้น วันนี้ถ้าเกิดเรารู้ว่าเราขี้เกียจแล้วเราไม่ประสบความสำเร็จเราไม่ก้าวหน้าหรือเราทำแบบคนอื่นไม่ได้อะเราก็ต้องขยันเพิ่มขึ้น
เรื่องนี้ก็จริงนะเพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีแนวคิดว่าแบบต้องขยันน่ะตั้งแต่เด็กเพราะว่าเราไม่อยากลำบากเหมือนพ่อแม่หรือแบบไม่อยากลำบากเหมือนคนรอบข้างเนาะการที่เราขยันน่ะมันทำให้เรามีโอกาสในชีวิตมากขึ้นได้เรียนรู้ได้เจอนู่นเจอนี่ได้ทำในสิ่งที่รู้ว่าชอบไหมไม่ชอบใช่ไหมทำอะไรต่อดีไม่ทำอะไรต่อดีเป็นข้อดีของคนขยัน
อืม อืมอืม ใช่ อืม
พอถ้าคนขี้เกียจอ่ะมันเหมือนกับยังไงก็ได้
อืม
อยู่เฉยๆก็ได้อยู่แค่ตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องหาความก้าวหน้าก็ได้แต่ถามว่าคนขี้เกียจผิดไหมก็ไม่ผิด
ไม่ผิดแต่สำหรับตัวพี่อะอยากรู้อยากเป็นอยากเก่งอยากมีมันเลยทำให้พี่ขยันแต่ว่าคนขี้เกียจก็ไม่ผิดนะ
ก็ไม่ผิด
ไม่ผิดเลย
เอออยู่กับที่ได้เลย
อืม